อ๋อ map ท่อระบายน้ำเหรอคนเล่น 6,000 อ่ะโอเคไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ Arena Spotlight วันนี้เราขอนำเสนอ map Dead Sewage อะไรวะ <laughs> อ๋อคล้ายๆคล้ายๆ Dead Rails อ่ะ อ๋อแต่ไม่ใช่ใช่ไหมไปมาละเล่นไงวะมาแล้วมาแล้วน้องมันมีให้กดเล่นอ้าวแล้วมันพามาไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ เอาเล่นได้กี่คนอะ เล่นได้กี่คนสี่คนสี่คนอันนี้คืออะไรอะ classic mode เข้าไม่ได้อ๋อเข้าได้แล้วอ๋อมันปรับได้เหมือน Dead Rails เลยเออมีร้านค้าด้วยเว้ยเอออ๋อมีคลาสด้วย การกระทำถูกปิดใช้งานอ้าวมันไม่สามารถเปิดคลาสได้เพราะอะไรวะมันยังไม่ได้อัปเดตเหรอแบบคลาสเพิ่งมาเหรออ๋อคือถ้าอยู่ในเรือแบบเปิดคลาสไม่ได้ใช่ไหมมาเข้ามาละไหนวะไหนไหนไหนน้องพี่มาแล้วซื้อยังไงอ่ะมีเงินอยู่20อันไหนซื้อฐานซื้ออันไหนวะ อันนี้ปืนเหรอ นี่ปืนนี่โล่เนี่ยเอ้ยมัน Dead Rails เลยแหละซื้อละ ยังไงต่อวะ อ๋อโอเคไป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  ไปครับ ไปดิ เรียบร้อยโอเคไปครับออกเรือแค่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างหลังวะตรงไหนตาฝาดคิดเองแหละ อ๋อมันเป็น Dead Rails แต่เป็น Dead Rails ในท่อระบายน้ำนี่อะไรวะลงน้ำได้ปะเนี่ยอ๋อก็เหยียบได้นี่ไม่เป็นไรเลยไอ้บ้านกระดาษว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยปืน นี่มีปืนเว้ยอันนี้คืออะไรอะขวดแก้วเหรอ มีอันนี้แต่ว่าไม่มีอันนี้อ้าวขยะโอเคไอ้แค่ขวดแก้วคือขยะเราต้องจำเป็นต้องเอาไปไหมขยะหรือว่าไม่ต้องฮะ มันขึ้นว่าขยะนะเอาขวดแก้วไปหนึ่งไปครับไปกันต่อกี่เมตรแล้วกี่เมตรแล้วอ๋อมีนาฬิกาบอกด้วยเว้ย5 โมงว่ะ5 โมง5 โมง 16,000อะไรวะเมตร ไป อย่าโคตรน่ากลัวเลยแม่งอยู่ในท่อระบายแต่กระเป๋ามันสวยนะ จอดตรงนี้ก่อนมา หยุด นี่แน่เม็ดเดียว อันนี้คืออะไรอ่ะ กดยังไงวะโอเคมาดูผมจะแบกทุกคนเองนี่ผมจะพาทุกคนผมจะแบกทุกคน อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยมีรองเท้าแตะด้วยรองเท้าแตะเป็นอะไร เหรอเอ้ยนี่แน่เออโอ้ยมันปล่อยหมึกมันเป็นหมึกปล่อยหมึกไอ้บ้าเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่ง น้อยเอาถ้าไม่มีปืนแล้วเอาอะไรยิงกับมันอ่ะเอาอะไรสู้กับมันอ่ะ ขวานเหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆดิ โอ้โห ติดแอค เฮ้ยบั๊กได้ปะใช้บั๊กได้ปะเหมือนเดนเรียวอะบั๊กที่ตีทะลุอันเนี้ยทะลุผนังอะ ได้ไหม เก้าอี้ ไม่ไหวไอ้พวกนี้เป็นน้ำมันได้นะเก็บไปก็ได้ อันนี้เป็นสารเคมีว่ะจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรวะห้ามเอาขวานแตะมาเอาโอ้ยเหยียบไม่ได้เว้ยสารเคมีห้ามเหยียบว่ะ มันจะตายเดี๋ยว ห้ามเหยียบไม่ได้อะไรเลยโก้ได้แต่ขี้ศพโก้มาปืนอย่าพี่มาเอ้ยสล็อตเตอร์ไอเขาเรียกอะไรนะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอเก็บไอ้พวกนี้ไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิงได้ไหนๆก็อุตส่าห์เดินมาแล้วไงมันไกลเพราะงั้นก็เก็บมันไป มานี่มานี่ให้หมดเลยใบพัดลมว่ะดาบแฟนเฮ้ยดาบแฟนพะนะ ภาษาอังกฤษก็แปลตรงตัวเกินเนาะข้อดีคือขวานนะมันปาได้ไกลนะไม่ได้ปาใกล้ๆนะอันนี้คือไอ้พวกนี้เราต้องเอาออกมาก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าอันไหนแม่งอันนั้นได้บ้างเฮ้ยจะขึ้นไปติดอะไรข้างบนล่ะ อันนี้มีค่าเรากดเชื่อมไว้ก่อนอันนี้แยกออกมาเชื่อมไว้ มีค่าอันนี้มีค่าศพอันนี้เอาเข้านี่แน่ศพมานี่ นี่แน่ ใส่ไป นี่แน่ นี่แน่ใส่ไม่ได้ว่ะศพอะติดหมดยังเฮ้ยเกือบเต็มแล้วอีกนิดนึงเฮ้ยมืดแล้วถ้ามืดแล้วอยากรู้ว่าเกมนี้มืดแล้วมันจะเจออะไรอย่างเดี๋ยวเรียวมันต้องเจอแบบพวกซอมบี้ป่ะเกมนี้ตอนมืดมันเจออะไรวะเราไปเหอะเราไปเหอะเราไปเหอะสงสัยชักจะเริ่มไม่ดีละ สวยแล้วแล้วผมนั่งเก้าอี้ในลักษณะแบบนี้ฮัลโหล มองไม่เห็นอะไรเลยทัศนวิสัยแม่งถูกบดบังโอ้ย โอ้ยเจอหนวดปลาหมึกโอ้ย ตาย หนวดปลาหมึกคืออะไรอ่ะฟื้นฟูอัตโนมัติ แต่ต้องใช้39 Robux อะไรอะเล่นไม่เป็นอะงงมันต้องมี bandage เว้ยถึงจะฟื้นได้ ออกก่อนปะ รีก่อนรีก่อนไม่เน้นเล่นเน้นนั่งนิ่งๆแล้วให้น้องแบก 39,000แล้วเปิดมาแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่39,000ดิมันคือ40,000ดิตอนเนี้ย ตอนนี้มา40,000เมตรแล้วไม่ทำอะไรเลย40,000แล้วหรอวะโอเคโคตรเท่ว่ะไปน้อง ขี่ไปเลยเดี๋ยวขับเองทางนั้นอ่ะถ่านโคตรเยอะ ไปเริ่มต้นกันที่ 39,000ครับรอบนี้หวานเจี๊ยบเดี๋ยวทุกคนดูนี่นะพอวางของปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวอีกทีดิเดี๋ยวจะลองมาอีกทีนะ ลองมาอีกทีลองมาอีกทีลองมาอีกที อ่ะ อันตอนนี้มีของในตัวแล้วเดี๋ยวดูนะจะวางอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นอยู่ไหมนี่ เนี่ยมันแยกชิ้นส่วนเลยเว้ย ไปดูดิโก้เอ็งมาดูดิมันแยกชิ้นส่วนเป็นแขนเป็นขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เชี่ย เป็น จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอะเนี่ยเห็นอยู่กับตาเนี่ยเนาะมาดูดิ เนี่ยมันบั๊กอะไรของมันโอ้ไป50,000ครับลุย ฮะ เราจะใช้สูตรแบบนี้นะครับสูตรในการฟาร์มเงินง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปไหนรอให้มืดแล้วให้บอสมาหาเราตัวหนึ่งก็53 บาทอะตัวเท่ากับ ชักโครกทองอะไม่ต้องทำอะไรเลยรอให้มันเกิดมาหาเราเราก็ปืนยิงรออยู่บนนี่แหละ ขี้เกียจเดินไปไหนแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย ยิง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 ตาแตกได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เอ้ยชิวแล้วปืนมันแรงมากปืนที่ตั้งเนี่ย เรียบร้อย ได้ค่ากระสุนอะชิวๆอะ คือเรือพยาไม่ต้องเอาฉลามไปวางข้างล่างนะเอาฉลามมาวางข้างบนเลยมันเนี่ยเรือมันดีดไปข้างหน้าทุกคนแล้วมันดีดปุ๊บไม่ดีดเข้ากองไฟเมื่อกี้อ่ะโอ้ มันเป็นอะไรอะเกมหลุดเหรอรั่วฮะรั่ว หลอนเหรอไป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 เอ้ยโก้มายังนี่หว่ามายัง อะไรอะครับเฮ้ยไอชิปหายแล้ว เดี๋ยว ชิปหายแล้ว ซวยแล้วโทษที ไม่ใช่พี่ยังเข้าไม่ได้พี่โดนแป๊บนึง โอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะเกินเดี๋ยวทีละตัวทีละตัว ไม่ตาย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 ทันปะทันปะวิ่งทันปะไปทันปะผมต้องโดดให้ทันถ้าผมโดดทันผมรอดทันแล้ว ไป ผมมันเกิดเยอะมาก ไหนวะ มาดิ ไหนอยู่ไหนหมดไปไหนหมดแล้ว โก้มีผ้าพันแผลปะโก้อยู่ไหนอะ หาน้องก่อน ว่าน้องผมอยู่ไหน โก้โดดหน่อยไม่เงย โดดก่อนน้องไปไหนวะ โดดดีโดดดีอยู่ไหนโดดก่อนว่าอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น ตรงเรือคือตรงไหนวะกระโดดดีกระโดดดี อ้าวชิบหายละ เอ้ยอย่าพึ่งดิ เอ็งรอนี่โก้เอ็งรอนี้เอ็งรอเช้าเลยทั้งนั้นอะ พี่หาเอ็งไม่เจอแป๊บนึงรอเช้าก่อนโอเคเช้าแล้วมาครับเช้าละไหนวะน้องบอกอยู่ตรงเรือพี่ไหนวะเหี้ย ของท่วมตรงฉลามเราต้องยกมันออกก่อนทีละตัวทั้งนั้นอะ เก็บก่อนทั้งนั้นไหนวะเชี่ยไม่เจอจริงเหรออย่าบอกว่าบั๊กอะ เอาดีชิปแล้วแม่งบั๊กไอ้ไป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 ตอนนี้พี่ออกละนี่คือลากเรือออกมาแล้วนะมาดูกันว่าหาศพโก้จะเจอไหม ไม่เจอจริงเว้ยนี่แต่มันขึ้นนะเว้ยมันขึ้นว่าแบนเดดให้ใช้ตรงนี้แต่ไม่เจอศพ ตอนรับเข้าสู่ 50,000 เมตรหลังจากนี้ไปจะเป็นการเดินทางที่โคตรบ้าโคตรอันตรายไป รอบนี้นี่ออกไปไกลหน่อยน่าจะเจอของดีนะ คิดว่างั้น ไม่รู้ว่า 50,000 นี่คือมันหมดหรือยังถ้าสมมติว่าตามเอาแบบยึดตามหลักเกมหลักของเดสเรียวเลยก็คือ 80,000 แน่นอนแต่นี่เรามา 50,000 ละไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนเฮ้ยทำไมเรือเราติดไฟอ่ะฮะ อ๋อน้องมันปักไฟไว้รอบเรือตกใจนี่ตอนนี้เรากำลังทำการบุกปราสาทของอะไรนะในเรื่องวันพีซอะชื่อตัวอะไรวะอาลอง เรากำลังบุกปราสาทอาลองอยู่ตอนนี้อย่างมาเร็วมาเลยไม่มีอะไรเลยครับเนี่ย มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอ้ยใครอะเอ้ยเอ้ยคนถือกระเป๋ามาได้ไงอะแสดงว่าต้องมีธนาคารอยู่แถวนี้ อ๋อธนาคารอยู่ข้างบนนู่นครับเก็บนี่หมดเลยแล้วเราก็เก็บ ขวด เมโลโฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไปด้วยเพราะว่ามันปาแล้วมันแรงมากออกเดินทางกันต่อที่5ไม่ 60,000 ใช่เราจะไปที่60,000 เมตรกันเจออะไรแปลกประหลาดก็ค่อยจอดนะไม่เจออะไรก็ไม่จอด ส่วนใหญ่ก็จะมีเนี่ยแบบเนี้ย ซุ้มใหญ่ๆมาหมู่บ้านประมาณนั้นเอ้ยตรงนี้มีน้องสล็อตเตอร์ถ้าจำไม่ผิดอ่ะน้องจะเอาปืนพี่ไปไหนสล็อตเตอร์ อะอย่าบอกว่าที่โก้บอกว่าปืนหายเพราะว่าโดนขโมยเหรอวะ โก้สล็อตเตอร์เอาปืนเองไปอ่ะ เฮ้ย หมายความว่าไงอ่ะปืนเคลื่อนที่เหรอ ยิงไปนี่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะเป็นแค่ เขาวงกตเฉยๆไม่มีอะไรหรอกเดินทางไปสู่60,000 เมตร ลุย เฮ้ย60,000 เมตรเป็น บอสเหรอ เฮ้ย บอสเหรอบอสชัวร์ก็ไม่มีอะไรเลยในเนี้ยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยโก้มันมีหนู มันมีหุ้นโก้ขี่ม้าเก็บหุ้นเลยอ้าว โก้เปิดอะไรอ่ะ เอาทุกคน60,000 เมตร อยู่รอดให้ถึง5 นาที60,000 เมตรคือบอสแล้วอ้าว เยโตเราเจอบอสแล้วครับจบแล้วเกมนี้เย้ในสุดก็จบสักที ไหนขอขี่รถหน่อยเอ้ยขอขึ้นปืนหน่อยเอ้ยจะขึ้นปืน กูขึ้นปืนไม่ได้ ว่าปืนโก้ยิงแม่งเลยงั้นอะ แม่งขึ้นปืนไม่ได้ มันปืนไม่ได้ ขึ้นปืน ยิงอยู่ ตาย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 ยิง ยิงมัน ไอ้สล็อตเตอร์ขอโทษเอ้ยกดบนแม็กเลย เอ้ยมันมาแล้วมันมาอุ้ยอุ้ยตีคนแรงตีคนแรงโก้ตีคนแรงกี่คนแรง เบี่ยงยาขึ้นไป ปืนยิงปืนยิงลูกซองยิงลูกซองยิงลูกซองยิงยิง ยิงก่อนยิงใคร เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปรอไว้รอไว้เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงตายอุ้ยหุ่นหุ่นหุ่น หุ่นโคตรเยอะโก้หุ่นโคตรเยอะ หุ่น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  ว้า โดนโดนโคชิบหายแล้วโดน เดี๋ยวเราต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นไปยิงต้องขึ้นไปยิง ไม่ เราจะไม่หนี ขึ้นไปยิงขึ้นไปยิง ขึ้นบนขึ้นบนไหนไหนขึ้นปืนขึ้นปืน ยิง ยิงยิงก่อนยิง ยิง ยิงยิงมันยิงหมดยิงหมดยิงหมดยิงเข้ามาเข้ามาเข้ามายิงหมดยิงหมดมาดิมาดิหมดยัง แป๊บนึงดิใจเย็นดิเนาะ ไอ้สัสแม่งรู้ว่ากูอยู่ไหน ต้องวิ่งไปชุบโก้เฮียผ้าพันแผลไม่มี เฮียผ้าพันแผลไม่มีไอ้โก้มันมีทุกอย่างแต่แม่งไม่มีผ้าพันแผลในตัวน้องผม ทันปะทันปะทันปะ โอเคสวย มันเอา slaughter ใส่กระเป๋าไปทำไมวะน้องผม เก็บหุ้นก่อน เอาเหรอ เม็ดเดียว ให้เม็ดเดียวให้เม็ดเดียวให้เม็ดเดียว เฮ้ยจะตาย จะตายจะตาย กล่องปฐมพยาบาลผมใช้กล่องปฐมพยาบาลแล้วอีกกี่นาทีวะ ไหนอยู่ตรงไหนวะเอา slaughter ออกไปไกลได้ปะ คือมันขึ้นผิดอ่ะมันไปขึ้น slaughter ตลอดเลย หมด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 ต้องแยกก่อน ผมต้องแยกนี่ออกก่อนคือน้องแม่งน้องคือตัวอันตรายอ่ะตอนเนี้ยแล้วน้องออกไม่ได้น้องแยกออกไม่ได้อ๋อน้องหลุดแล้วน้องหลุดแล้วอุ้ยกระสุนจะหมด เหลืออีก37วิอดทนไว้กระสุนผมก็หมดแล้วกระสุนหมดแล้วก็เหลือแค่114นัด เดี๋ยวลงไปเอง นะวะ เจี๊ยบ2ตัวหมดแล้ว2ตัว2ตัวหมดแล้วยังอีก27วิ26 25เอ้ยตัวนี้มีราคาบอสอุ้ยบอสฉลามสีแดงเลยมาบอกมีราคาเอาไปขายได้ กำลังดีใจเย็นดิ กำลังขึ้นอยู่น้องแม่งรีบแม่งตกใจเองไม่เองรวยนะแต่เองไม่มีผ้าพันแผลปัญหาตรงนั้นแหละเองรวยอะจริงแต่เองไม่มีผ้าพันแผลอ้าว achievement เด้งแสดงว่าผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว60,000 เมตร เรียบร้อยเย้ เฮ้ยสุด เรียบร้อยผ่านว่าหนีสำเร็จสังหารไป411ตัวเหรียญ2,073ใช้เงินแค่2,073 บาทเองระยะ60,000 เมตรไปกันแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า